ไปดูกับตา ตาไปดูมอง ไปดูตรูแล้วน่ะ แม่น้ำห้วยระวี ไหลแรงมาก น่ากลัวจริงๆ ดูสิ น้ำมาแรงมากเลย ดูสิ ดูสิ ตาจะได้ปลาไหม น่า ត្រីស្ដី โอ้ พ่อบานไปจอแม่น ได้ประมาณตรู มันเข้ามาภายในแล้วนี่ เนี่ย น้ำมันเข้ามาในแปลงนาแล้ว ดูสิท่านผู้ชม น้ำมามากมายก่ายกอง ดูสิ ทางฝั่งนี้ก็ท่วมมาหมดแล้ว ตอนนี้ข้าวก็เดี๋ยวก็ท่วมอีกแล้ว ไม่กี่วันเนี่ย นึกว่าจะได้ปลา นี่เนาะ ចុះ ចុះ ត្រាដែល រត់ជីសបានទេចុះ
អូយ បានទៅ
<laughs> ទៅនោះចុះ
ឡើងត្រេះ
នោះឡើងសិន ឡើងទៅនោះសិន អូ ប៉ះ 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 ไปดูต่อ
បានទេ បានលុន
ទេ តែឃើញទឹកវាមកខ្លាំង ក៏เลยមកមើល ដើរមករឿយនោះហើយ ទឹកមកខ្លាំងឡើងមែន โอ้ย ตา ฮะ โอ้ น้ำมาแรงจน โอ้ย เนาะ มือเนี่ยตึก โอ้ย เนาะ ตาเนาะ ปีนี้น้ำมาแรงคลังเลย ฮะ
แต่จังหวัดทางเหนือ
ภาคយើងเนาะ แม่นน่ะ ภาคสุรินทร์เนาะ โอ้ย บ้านทวารไพร ไปยุบแมงตื้อลิกลองแต่จอ เนาะ ตราเทียปรุย อ๋อ เจ้าตื้อมอพี่น้องแม่นน่ะ โอ้ย น้ำมาจากนู่นแหละพี่จอ โอ้ย นอแม่นน่ะ น้ำมา ก็มือติดเหรอ โอ้ ก็มือตายต่อ โอ้ ตู้คลั่งเลยตา น้ำไหลแรงนะแม่นนะ
เออ วิโหดจ้ะ
ไปดูสิตา โอ้ เออ วิโหดจ้ะ อ๋อ ใช่ ถ้าไม่ต้องอันตรายเนาะแม่น เฮียนน่ะจะมือสั่น ก็เราแม่น ว่าเจ้าตัวตาดูให้จอ มีแต่แตกแม่นนิดเดียวเอง แล้วตราติด สันเนาตราติด ไม่ได้เลย ซีมาอีกแล้วเฟิร์นแน่ มือไม่เพลงซอน อุ้ย แน่ ตาดูสิ หมูเฮ้ยแบบนั้นนะ แต่หน้าตาเดิมเตี้ยเลย ป่ะ กลับบ้านตา ตกกัดตา โอ้ย หนูตาเนาะแม่น
บ้านเตน้ำล้นเลย
บาโตเต้ ที่น้องโมหอย ป่ะ ตบเตียนเนาะแม่นน่ะ ก็จบ โอ้ย มาแล้วฝน โอ้ย มืดครึ้มมาเลย น่ากลัวแท้ตา ต้องจังเคยกันมาเบื่อตื่นแล้วเนาะแม่น่ะ น้ำเดียวโบเป็นตาเนาะ โอ้ย ตึกรังเรา กลับบ้านเรา โอ้ย หมดเรา สุดยอดเลยตา น้ำมาแรงแล้วนี่ ดูสิ เข้าทุกอณูเลย ทุกมุมเลยเนาะตาเนาะ มืดไตรเนาะปลา โอ้ย ผมเนาะตาเนาะ ปลาเมื่อกี้เวียพาย โอ้ย อันตรายทุกทาง โอ้ย ดูทางสิ ทุลักทุเลเนาะตาเนาะ รถสมบุกสมบันมากเลย รถซาเล้งนี่เนาะ ลุยได้ทุกที่เลย ไตรนี่ยังคือผมแม่นตาเนาะ นี่ปลาในเนี่ย โอ้ย หมดไตรเสน่ห์ โอ้ย โอ้ อันตรายเลยตาเนาะ โอ้ย ไตรโยโม เฮ้ย ตามึงมีคลื่นเสน่ห์เนาะ มืดอึ๊บไปมันนะ นี่เนี่ย เนาะ โอ้ย มืดคลื่น เมฆเลย บลิกเท่าจะนาจะสนามนี่เนาะแม่นตาเนาะ ว่าเจอ น้ำมาแรงแน่นอนเลย ดูสิ ติดจับ โอ้ย ดูสิ เมฆฝน พายุโจลแม่นน่ะ ไม่ไหว เดินที่ไปไงเต้ต้องเตะ อีก 2-3 วัน ไม่ไหว ใช่เลย เนาะแม่นน่ะ โอ้ย อันตรายมากเลย มือเนี่ยเมฆฝนเนาะตาเนาะ มืดมาเชียวเนาะ โอ้ย แต่ เอ๊ะ แต่เนาะ แต่กันไหน แต่เนาะเลย อ๋อ อ๋อ ตะกอคู่สั้น อ๋อ เวียจันทร์ก่อน อาจารย์นบไปนาหนู อ๋อ ขอบคุณมากตา พ่อบ้านอันแต่ง ตึโมลังเนาะตาเนาะ ตึโมลังยายมือ เนาะตาเนาะ น้ำไหลแรง อีโน่เนาะ อ๋อ โอ้ย เสร็จน่ากลัวเนาะตาเนาะ น้อย เนาะตาเนาะ มือแน่ โอ้ย โอ้ย ดูสิ เต้ บ้านอันใต้เต้ พ่อแม่
เต้ ปิง ปิงเง
ตรา บ้านตรา
นี่หนูดะโท
แม่น โอ้ เออ เต้าจอ แต่เมื่อได้มันเต้ ฮะ อ๋อ เต้าจอ โอ้โห ท่านผู้ชมดูสิ อ๋อ ครับไป ท่านผู้ชม ดูสิ มืดมาแล้ว น่ากลัวจริงๆ ตกหนักตกมากมายเหลือเกิน ปีนี้ดูสิ โอ้ย มาซะแรงเชียว น่ากลัวจริงๆ ดูสิ ดูสิ มืดมาเลยรอบทิศทาง โอ้ย พายุเข้า มรสุมมาหนักมากเลย ดูสิ ปีนี้ ดูสิ น่ากลัวแท้ๆ โอเค เก็บภาพบรรยากาศเท่านี้ก่อนเนาะ สวัสดีครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ